สวัสดีครับวันนี้วันที่ 15 พฤศจิกายน 2568 นะครับ วันนี้เราจะมารีวิว ตัว ดุมครับ ตัวเขาเรียกมันเป็นดุม ของยี่ห้อ RC4 นะครับ ตัวนี้เนี่ยวัสดุก็คือเป็นอลูมิเนียมนะครับ แล้วก็ทำสีโดยใช้อโนไดซ์นะครับการอโนไดซ์เนี่ยใช้ไฟฟ้านะครับ แล้วก็จะมีกรรมวิธีนะแต่ว่าคืออโนไดซ์เนี่ยใช้สำหรับการทำสี วัสดุที่เป็นอลูมิเนียมนะครับ จะไปทำเหล็กทำสเตนเลสอะไรไม่ได้เลยนะครับ พวกนั้นก็จะใช้เป็นพวก powder coat นะแต่ว่าถ้าเป็นอโนไดซ์เนี่ยมันก็จะติดแน่นทนนานนะครับ ใช้กับอลูมิเนียมนะครับ ตัวนี้เนี่ย ใช้สำหรับล้อ RC4 นะครับเนี่ยล้อ RC4 โดยปกติเนี่ยทำไมจะต้องใช้ก็คือโดยปกติล้อ RC4 เนี่ยมันจะมีดุมด้านหลังนะครับเป็นดุมหกเหลี่ยมนะครับ12 มิลนะครับ ก็มันก็จะมีความหนานะครับเวลาใส่เนี่ยเวลาเราใส่ปุ๊บเนี่ยถ้าเกิดว่าดุมมีความหนาเนี่ยเวลาใส่ปุ๊บเนี่ยล้อมันก็จะยื่นออกมานอกตัว body นะครับถ้าเกิดว่าท่านอยากจะให้ล้อเดิมๆเนี่ย หุบเข้าไปในตัว body เนี่ยเป็นลักษณะของรถที่แบบเป็นรถคลาสสิกรถบ้านๆเนี่ยก็ไม่ต้องเปลี่ยนล้อนะเปลี่ยนแค่ดุมนะครับ แต่ว่าก็ต้องดูด้วยว่าตัว ล้อเนี่ย เป็นล้อขนาดไหนนะครับตัวนี้เนี่ย รหัส Z-S1913 เนี่ยสามารถใช้ได้กับล้อ 1.7 นะครับ 1.9 แล้วก็ 2.2 เป็นบางรุ่นนะครับ 1.7 ก็เป็นบางรุ่น 1.5 ใช้ไม่ได้นะครับอันนี้สำหรับล้อ 1.9 นะครับ 1.7 แล้วก็ 2.2 เป็นบางรุ่นนะครับ ก็มีน็อตมาให้นะครับ24 ตัวนะเพราะว่าต้องดูด้วยว่าตัวล้อของเราเนี่ยมีตัวยึดดุมของเก่าเนี่ยมีน็อตอยู่6ตัวนะครับถ้าเป็น5ตัวใช้ไม่ได้ต้องเป็น6ตัวเป๊ะเลยนะครับ แล้วก็ต้องเดี๋ยวต้องดูตามรุ่นตามคู่มือตามในเว็บของเขาด้วยนะครับว่าใช้ได้กับล้อรุ่นไหนบ้างนะครับ ข้อดีของมันก็คือมันก็จะทำให้ล้อหุบเข้าไปใน body นะครับ แล้วก็ตัวโดยปกติเนี่ยตัวนี้มันจะเป็นดุมหกเหลี่ยมนะครับแต่ว่าตัวนี้เนี่ยด้วยความที่มันจะหุบเข้าไปใน body เนี่ยเขาเลยใช้เป็นตัวสลักแทนนะครับสลัก ซึ่งเมื่อก่อนล้อ RC4 เนี่ยก็จะเป็นที่ออกมาเนี่ยก็จะเป็นสลักซะเป็นส่วนใหญ่เลยนะเกือบหมดเลยหลังๆเนี่ยก็จะทำเป็นดุมแบบเนี้ยเพราะว่าดุมหกเหลี่ยมเนี่ยเพราะว่า มันมีความแข็งแรงนะครับ เป็นตัวพินน่ะอย่างนั้นจะเป็นสลักเนี่ยเราก็ต้องวิ่งแบบสวยงามนะครับลุยได้นิดหน่อยครับแต่ถ้าเกิดเป็นดุมแบบเนี้ยมันจะมีความแข็งแรงมันหนานะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราอยากจะได้ให้มันบางเนี่ยก็เป็นสลักเนี่ยก็ต้องวิ่งแบบเบาๆนะครับ ก็ในนี้ก็จะมีตัวเมียมาให้ด้วยมีตัวผู้มาให้ด้วยนะครับ ความเส้นผ่านศูนย์กลางของตัว ดุมอันนี้เนี่ยก็คือ 23 มิลนะครับแล้วก็รูด้านในเนี่ยก็คือ 4.2 มิลครับรูที่ใส่ตรงแกนของตัว คานของ RC4 นะครับ ความหนานะครับความหนาของตัวดุมนี้ก็คือ 4.5 มิลนะครับน้ำหนักนะก็อันละ 2.9 กรัมนะครับ 2.9 แล้วก็มีตัวน็อตเนี่ยน็อตขนาด M 2.5 คูณ 10 นะฮะ มีมาให้นะครับ ก็อยู่เราก็เลือกใช้เอานะครับ เป็นหัวแบบหัวแบนๆนะ แล้วก็มีตัวเมียมาให้ด้วยนะครับขนาด 2.5 ก็ล้อ RC4 เนี่ยก็ เดี๋ยวนี้ราคาอะไร4ล้อก็ 1,990 นะครับราคาไม่แพงนะเป็นของอันนี้เป็นโลหะนะครับ มีสีขาวสีดำไว้เดี๋ยวจะมา รีวิวทีนะครับอันนี้เราก็มา ดูตัวนี้นะนี้ราคาก็คือ4อันเนี่ยก็590 บาทนะครับ สำหรับท่านที่อยากจะทำให้ล้อหุบเข้าไปใน body เนี่ยตัวนี้ก็เป็น ตัว ชุดแต่งที่จะทำให้มัน หุบเข้าไปได้นะครับเดี๋ยวก็ต้องดูเรื่อง อีกว่ามันจะใช้ได้กับล้ออันไหนบ้างก็เข้าไปดูในเว็บเขาได้นะครับ RC4 หรือว่าในเว็บเราก็ได้นะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่มาติดตามช่องทางเรานะครับอันนี้ตอนนี้เป็น YouTube นะครับ YouTube RC Scale Thailand นะครับแล้วก็สำหรับท่านที่อยากจะเข้าไปดูสินค้านะครับ ที่แปลเป็นภาษาไทยเนี่ยเราก็มีเว็บไซต์ชื่อ rcscalethai.com นะครับ แล้วก็เข้าไปดูสินค้าได้ แล้วก็ถ้าเกิดว่าชอบสินค้าชิ้นไหนยังไงหรือว่าอยากจะสอบถามเพิ่มเติมก็ inbox มาในเพจ Facebook RC Scale Thailand นะครับหรือว่า Line ผมก็ได้นะครับ Line ID นะครับ HD Alien เดี๋ยวเราก็จะส่งรูปนะครับแล้วก็พูดคุยกันต่อในแชทต่อนะครับ แล้วก็ตัว ช่อง YouTube นะครับชื่อ RC Scale Thailand นะครับแล้วก็มี Instagram ก็ RC Scale Thailand แล้วก็ร้านใน Shopee ก็ชื่อว่าร้านรถสเกลนะครับ ก็ราคาใน Shopee ก็อาจจะต่างจากหน้าเว็บนิดหน่อยนะครับไม่เยอะนะครับสำหรับท่านที่ชอบ Shopee ก็ลองไปดูได้นะครับ ก็สำหรับท่านที่อยากจะมาเล่นหรือว่าอยากจะมา ดูอะไรเนี่ยหรือว่าเอารถมาเทียบเนี่ยก็ โทรมานัดก่อนนะครับเบอร์โทรศัพท์นะครับ0814911989ครับผมเอครับสวัสดีครับ